สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับนี่เป็นโรบินของ คุณพี่ น่าจะธราพรนะครับของพี่ธราพรนะ ขึ้นงานเสร็จหมดแล้วพร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน สตาร์ทง่ายเลย นี่ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับดูแลให้หมดแล้วครับทั้งข้างนอกข้างใน ก็เดี๋ยวแพ็คส่งน่าจะขึ้นรถวันนี้นะครับ พี่ๆเครื่องที่อยู่ด้านหลังผมเตรียมขึ้นงานให้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับของใครบ้าง ก็จะทำให้ทันภายในวันนี้ครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆที่ อุดหนุนกันแต่ที่มันช้าเพราะว่า เราอยากบริการให้ก่อนนะครับ อย่างไอตัวมารุยาม่าสีแดงอ่ะตรงปลายนิ้วผมนะครับนี่ ตัวนั้นคือติดแล้วแหละแต่ว่า มันไม่สบายใจที่เราจะขายอย่างนั้นผมขอแกะเปลี่ยนอะไรหรือว่า ดูข้างในอีกทีหนึ่งก่อนว่าตัวไหน มันสมควรที่เราจะบริการก่อนอะไรเงี้ยครับ ยังไงมันช้านิดนึงแต่ว่ามันชัวร์กว่านะพี่เนาะ ยังไงวันนี้ก็จะไล่ทำให้เสร็จทุกตัวนะครับจะมีเรียวบิเหลืออีก2ตัวนะครับมากิต้าเรียวบิแล้วก็คาวามารุยาม่าแค่นั้นเองที่เราจะขึ้นงานวันนี้ นะครับก็ เสร็จแล้วก็ส่งให้พี่ๆได้ละ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไล่ขึ้นงานตัวอื่นนะครับ ยังไง ขอโทษอีกทีนะครับที่ล่าช้าแต่ว่า เพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับทั้งผมและพี่ก็ อยากให้ใช้งานยาวๆครับอยากให้ใช้งานยาวๆเนาะมันช้าและมันชัวร์นะพี่นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ